แค่บริเวณนี้แหละนี่แหละ บริเวณเหมืองนั้นที่เลยไปนั่น
ไอ้ตรงนี้ก็ขุดในนามโครงการเหมือนกันหรือไงฮะ
อันนี้โครงการหลวงแต่มันเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่
อ๋อ
ทฤษฎีใหม่อันนี้นะ แต่ครั้นี้ว่า
ทำไมถึงขุดใหญ่ขนาดนี้
ผมต้องการที่ว่า แรกเลยก็คือดูแล้วมันไม่มีอะไรเลยที่จะนั่น
ทำนาก็ไม่ได้
หาที่เก็บน้ำใช่ทำอะไรก็ไม่ได้แต่ครั้นี้ว่าผมมาพลาดว่าใหญ่เกินไป ใหญ่เกินไป
ใช่เพราะว่ามันจะใหญ่เกินไปมันจัดการลำบาก
ใช่ถ้ามันเล็กกว่านี้ถ้าเรา เอาสักเกือบครึ่งนี้เอาลงลึกมันก็จะดีกว่า
แล้วเวลาถ่ายปลาถ่ายอะไรมันจะง่ายเพราะมี เป็นสองบ่อ
ครับ
จับบ่อนี้มาปล่อยบ่อนี้ก็จะง่าย
แต่อันนี้ก็คือ ไม่ได้คิดอะไรมากว่าเอาเก็บน้ำไว้ได้ก็โอเคแล้ว
เก็บน้ำมาใช้
ครับ เก็บน้ำไว้ก็โอเคเนี่ยเขาขุดมามันโครงการมัน
อ๋อ โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่
ใช่
สระเก็บน้ำปริมาณ ดินขุด 3,500 ลูกบาศก์เมตร กระทรวงเกษตรสหกรณ์ อ๋อ
นี่แหละทำ
เนี่ยน้ำอันนี้ก็น้ำขึ้นโซลาร์เซลล์ขึ้นมาเหมือนกันหรือน้ำฝนทั้งหมดเลย
ไม่น้ำฝนเลยนี่น้ำฝนเมื่อก่อนนี้ตรงนู้นไม่บังเนี่ยดูอินทผลัมอินทผลัมเนี่ยคือจาก ถ้าดูต้นตรงนู้น จากที่เหมือนกันกลับมาดูต้นนี้ แตกต่างกันไหม
ครับแตกต่างเลย
นะอันนั้นยังมี3 ใบอยู่เลย
ปลูกพร้อมกัน
ปลูกพร้อมกัน
แสดงว่าตัวนี้มันได้เรื่องปุ๋ยมั้งฮะ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เลยเหมือนกันเลยเนี่ยดูแต่ละต้นไม่เท่ากันเห็นไหม
ครับไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันไม่มีเท่ากัน มันเป็นเจอดินโป่งหรือยังไงนี่แหละ
ครับ ปลูกหญ้าแฝกเยอะเลย
ใช่ครับเยอะมากหญ้าแฝกผมต้องปลูกเยอะมากเนี่ยมันเป็นไอ้นี่ได้ไวนะเนี่ยหญ้าแฝกเนี่ย มันไอ้นี่ไว
มันเป็นปุ๋ยเร็ว
เป็นปุ๋ยเร็วเนี่ยยังไม่ทันเอาอะไรที่มันมาไอ้นั่นมันเป็นปุ๋ย
แค่ตัดออกก็เป็นปุ๋ยแล้ว
ใช่ตัดผมจะเอาให้มันเป็นนี่ให้ได้ ให้เป็นดินดีให้ได้
อืม อันนี้บ่อเลี้ยงกบหรือเลี้ยงปลาฮะ
อันนี้ปลาดุก ผมเลี้ยงปลาดุก
อ๋อ ได้ขายยังฮะ
อันนี้ขายไปเกือบหมด <laughs> อันนี้เกือบหมดแล้วปลาดุก
อืม ปลาดุก
พอดีหญ้าแฝกมันสูงเลยดูไม่ค่อยนั่นให้หญ้าแฝกมันขึ้นไปก่อน
มัน ต้องตัดออก
ครับ
เลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลาดุก อืม
เลี้ยงปลาดุกอย่างนี้มันจะจับขายง่าย
ไม่ลึกใช่ไหมไม่ลึกใช่ไหม
แรก ไม่ลึกครับ ไม่ลึกแต่ก็ ตอนขุดตอนแรกก็2 คูณ 2 เมตร2 คูณ 3 เมตร2 คูณ 3 เมตร
ครับ มัน slope ลงไหมดินนั่นผมว่าน่าจะ
ดินใช่
slope เพราะเป็นดินทราย
ใช่ดินมันพังลงเหมือนกัน
น่าจะพังลง
แต่ปีที่แล้วฝนมันค่อยๆตกมันค่อยชั่วหน่อยค่อยพัง นี่ก็ทิ้งไว้เผื่อดินดีแล้วเราค่อยปลูก
ใช่ค่อยปลูกได้หลายอย่าง
ถ้าดินดีเนี่ยค่อยปลูก
ลงทุเรียนลงผลไม้ลงเงาะลำไยได้หมด
นั่นแหละนั่นแหละ และไอ้ตรงนี้ก็ผมกะไว้ว่า
อ๋อนี่เป็นคลอง
ถ้าเป็นไปได้ถ้าดินมันดีแล้วอะไรแล้วมันอยู่ที่แล้วเนี่ย ผมตัดใส่หมากนะ
หมากก็โอเค
ใส่หมากเตี้ย หมากเตี้ยสุรินทร์
ครับหมากเตี้ยสุรินทร์
ครับนี่ผมก็พยายามเอาแฝกมาปลูกให้มันไอ้นี่แต่ไม่รู้จะนั่นหรือเปล่าเนี่ยเห็นแต่ตายอยู่
ปลูกง่ายอยู่ฮะ อ๋อแต่นี้เป็นดินทราย
ใช่ ตอนแรกเขาก็ ตรงนี้เขาปลูกมันหมดเลยนะนี่แต่น้ำมันเป็นทางน้ำ
เจอน้ำ มันเป็นทางน้ำ
ใช่ของผมมันไอ้นี่ไปแล้วไงผม
ครับ
กั้นทางน้ำตรงนู้นแล้วมันก็ต้องไหลนี่
อ๋อแล้วก็ลงมานี่แล้วก็ปลูกไผ่
ครับ มันเป็นแค่พื้นที่ผมป่าอ้อย